นี้เราไปที่การทำงานของท่านนายกนะคะ แล้วก็รองนายกคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะคะ วันนี้ไปตรวจการบ้านนั่งหัวแถวเลยโดยเฉพาะเรื่องการดำเนินนโยบายประชารัฐ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐเอกชนประชาชน เพื่อจะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วก็รายได้ของประชาชนที่ติดกับมาหลายปีค่ะ
ค่ะเรื่องของประชารัฐได้ยินมานานนะคะก็ต้องประกอบไปด้วย3ฝ่ายทั้งรัฐทั้งภาคเอกชนและประชาชนมอบหมายงานไปก่อนหน้านี้นะคะทั้ง12คณะทำงาน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้นายกลงมือตรวจการบ้านนะคะให้แต่ละกลุ่มแต่ละคณะต้องมารายงานผลให้ทราบค่ะช่วงบ่ายวันนี้เองนะคะภารกิจของนายกก็คือเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสานพลังประชารัฐนัดพิเศษค่ะที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะการประชุมวันนี้นายกก็ให้ภาคเอกชนที่เป็นประธานร่วมคณะทำงานประชารัฐ12
ใช่ค่ะ ค่ะ
กลุ่มมารายงานความคืบหน้าใครเปิดทีวีไปช่วงบ่ายๆนะคะก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 11 ด้วยสำหรับเป้าหมาย 3 ด้านของความร่วมมือประชารัฐคือเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศและต้องลดความเหลื่อมล้ำที่สำคัญยกระดับให้ประเทศหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางค่ะซึ่งนายกให้ 12 คณะรายงานความก้าวหน้ายกตัวอย่างสรุปคร่าวๆนะคะอย่างกลุ่มพัฒนาการศึกษาได้เสนอแผนการเปลี่ยนการเรียนการสอนจากอนาล็อกเป็นดิจิทัลนำร่อง 3,000 โรงเรียนและใช้งบจากรัฐโรงเรียนละ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อปีค่ะกลุ่มการท่องเที่ยวมีแผนพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวให้มีคุณภาพมากขึ้นเพื่อเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวให้เข้าสู่ชุมชนค่ะนายกบอกอีกว่าต้องการให้ทั้ง 12 กลุ่มนำแผนไปปฏิบัติให้เกิดผลในระยะสั้นก็คืออยากเห็นผลภายในปี 2560 นี่เลยแต่ต้องทำงานไว้วางใจกันด้วยนะคะเพราะถ้าไม่ไว้ใจกันก็เกิดประชารัฐไม่ได้มีแผนที่อยากจะให้ไทยหลุดพ้นจากกับดัก 2 เรื่องคุณลินากับดักแรกเราเป็นมานานแล้วนะคะเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางมีความเหลื่อมล้ำทางรายได้กับดักที่2เกี่ยวกับเรื่องทางสังคมบอกว่าอยากจะให้ประเทศไทยหลุดจากการทะเลาะกันสักทีค่ะ
ค่ะ
เรื่องการจัดตั้งบริษัทวันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าผมไม่ได้หมายความว่าให้ภาคเอกชนมาผูกขาดไม่ใช่สนับสนุนให้ประชาชนเขาเกิดบริษัทของเขาเองใช่ไหมเป็นธุรกิจที่ไม่อะไรหวังผลกำไร ใช่ไหมสร้างแห่งให้เขาในส่วนของท่านเองท่านก็มีบริษัทของท่านอยู่แล้วท่านก็รับซื้อส่วนหนึ่งของนี้ไปไม่ได้ผูกขาดกับเขาทั้งหมดนะเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆท่านก็พูดแล้วนี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชัดเจนว่าเราจะไม่แสวงหาประโยชน์ในเรื่องของการ เขาเรียกว่ารัฐบาลเอื้อประโยชน์ทางนี้ผูกขาดเลิกพูดทันที วันนี้โลกมันต้องไปแบบนี้ข้ามชาติธุรกิจข้ามชาติธุรกิจในประเทศ ธุรกิจในประเทศเพื่อนบ้านค้าขายลงทุนระหว่างกันนะและธุรกิจในชุมชนในบ้านมันต้องเชื่อมโยงแบบนี้มันต้องเสริมกันแบบนี้นะครับแล้วมีทางเลือกให้ประชาชนวันนี้กำลังทำทางเลือกให้ประชาชนไม่ใช่ให้ประชาชนเป็นหุ่นยนต์เหมือนเดิม นะรอรับความช่วยเหลืออย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ที่พลเอกประยุทธ์ยืนยันนะคะว่าการจัดตั้งบริษัทประชารัฐขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยประชาชนไม่ใช่เป็นการให้เอกชนนะคะมาแสวงหากำไรด้วยตนเองค่ะตรงนี้เป็นการเชื่อมมากกว่าระหว่างตลาดโลกแล้วก็ชุมชนเพื่อเข้าถึงกันได้นะคะส่วนด้านภาคเอกชนค่ะ คุณอิสระว่องกุศลกิจประธานคณะกรรมการสานพลังประชารัฐภาคเอกชนบอกว่าการเดินหน้านโยบายประชารัฐมี3ระยะด้วยกันระยะแรกคือการสร้างวิสัยทัศน์ของ 12 กลุ่มก่อนหลังจากนั้นก็จะมีการขับเคลื่อนงานของภาคเอกชนในทันทีแล้วก็มีการรับข้อเสนอของเอกชนที่จะให้ภาครัฐเข้ามาร่วมทำงานด้วยกันเงื่อนไขความสำเร็จนะคะอยู่ที่การร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและก็เอกชนรวมทั้งส่งต่อไปยังภาคประชาชนด้วยค่ะตรงนี้แหละค่ะก็จะเป็นการบูรณาการเรื่องการกระจายรายได้ให้ได้มากที่สุดให้ประชาชนมีปัญหาเรื่องของรายได้น้อยเนี่ยน่าจะหมดไปได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นการตรวจการบ้านเรื่องประชารัฐนะคะโดยนายกรัฐมนตรีเองเลย
ใช่ค่ะ